เนี่ยอย่างเนี้ยราง ต้นผมต่อไปสองรางไม่ได้ว่ะรางตัว
เดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อน อ่ะมาประกอบเลย
แต่ผมโดนคนตลกใส่อยู่นะพี่เนี่ยไอ้ที่ผมทำเนี่ยโอ้ยทำไมเหล็กมึงใส่อยู่แค่ไม่กี่ชิ้นเองวะในระยะ 12 เมตรทำไมใช้เหล็กอยู่แค่ 7 เส้น
อันนี้ใบ มันอร่อยไหมรสแบบนี้เคยกินไหม
ไอ้กินคอสอะเจ๊
ใช่เคยกิน
อารมณ์นิด เอกลักษณ์มันขมนิด
อ๋อ
ต้องขมนิดนิด
อ้าวอ้อมลมหมด
ตอนนี้เราทำโปรไฟล์ทำ PR ตัวเองก่อน มันหมุนไหมพี่ ตอนแรกที่ผมอะไรนะจับแกนมันหมุนแล้วไม่หมุนแต่ตอนเนี้ย
ใช่
หมุนไหมพี่
หมุนนี่เห็นไหมหมุนแล้ว
แกนในอะนะ
ใช่หมุนหมดแล้ว
แล้วทำไมตอนแรกแปลกนะพอไม่
มือไม่มีกำลังไม่มีกำลัง
ไม่มีกำลัง
ก่อนยิงไม่เข้าผมต้อง วัดด้วยว่าระยะมันไปถึงหรือยัง แต่นี่ไม่ต้องวัดเลยยิงเข้าได้เลย
อ๋อ แต่ถ้าเป็นของแท้อะของแท้ไอเนี่ยจะแตกต่างของแท้จะเป็นซีลชนิดหนึ่งซีลยางอะใส่ลงไปในเนี้ยสนิทเลยนะพี่
อ๋อเข้ารูในอะนะ
แม้แต่ความชื้นก็เข้าไม่ได้เลยใช่
อ๋อ
เพราะไอ อันเนี้ยที่พังเร็วเป็นผมเพราะผมลอกซีลออก
นี่
แต่ผมก็เลยไปเห็นอันนี้ปุ๊บเออแปลกใจเดียวว่าเอาพลาสติกมาครอบอย่างนี้เลยเหรอวะ
นี่ถือว่าแน่นอยู่ แล้วก็เข้าแบบนี้แหละแต่จริงๆข้างในมันไม่อยู่
อยู่พี่แต่ว่ามันอยู่ได้แค่ครั้งเดียวถอดออกพังเลย
นั่นแหละถอดก็พังแน่
ใช่
แต่ถ้าเราซื้อมา มันก็จะให้แบบนี้มา
พูดถึงของแท้นะพี่ของแท้มันทำมาอย่างนั้นเลย
ของแท้ถอด ของแท้นี่เขาใส่เสร็จเขาปิดเรียบร้อยเราถอดไม่ได้
ใช่ ถอดไม่ได้
เอาไปถ่ายรูปหน่อย อ่ะถ่ายรูป ออมลืมปิดปั๊มก่อน
อืม
ออมลืมปิดปั๊ม
ปิดปั๊ม
ลืมปิดปั๊ม
ปิดปั๊ม
มันจะต้องใส่ไปพร้อมกันนะ
ปิด
มาเดี๋ยวพาพี่เอียดมาเหมือนกันนะเอา
เอาน้ำมัน
ออกจากอู่ที่เอียดด้วยโอ้เหรอ
รถน้ำมันมาแล้วต้องถ่ายน้ำมันอีกเนี่ย
ฮะ
สุถ่ายน้ำมันใหม่แล้ว
เอออะไรด้วยเดี๋ยว
โทรบอกเขาโทรหาเองเหรอ
เออ
หืม
เออ เดี๋ยวบอกให้เขารอก่อน เฮ้ยทำไมไม่เข้าไปบอกเขาก่อนดิ ให้บอกเขาก่อน
พี่แต่ตรงนี้ฝุ่นก็พอจะเอาเรื่องนะ
จอดลงงานจอดได้อะ
ขาวเลยเว้ย
เขาจะไป
ให้เขารอไปคุยกับเขาก่อน
บอกเขาไปธุระเลย อันนี้เขาจะทำอะไรเขาไม่กลัวร้อน ไม่รู้ลากมาจากไหน
ยังไงต้อง เดี๋ยวต้องทำคันแดงนี้ก่อน เนี่ย คันแรก ที่ผมไปดูให้เขาเนี่ยเขาลาก แฟนเขาลากหนีเลยนะผมบอกว่า ต้องซื้อใหม่ ทำไม่ได้ ไม่กล้าทำกลัวพังของเขาไงที่ว่าแกนมันเยินนะ ห้องแพงมั้งหรือยังไง แต่เราให้เขาซื้อเองนะเราแค่บอกว่าราคาที่เช็คมาเนี่ย14,000แต่ว่าคุณน้องไปหาซื้อเองเลยในราคาไหนมือสองอะไรก็ว่าไป
เออเออเออ
ลากรถไปไว้บ้านก่อนเดี๋ยว
คืออารมณ์บอกเขาว่าเอาของมาเดี๋ยวจัดการให้
ใช่
เออเพราะว่าดูจากราคาแล้วเดี๋ยวไม่สบายใจ
ใช่
มีนอกมีในอีก
ทีเนี้ย นึกว่าลากไปบ้านทีนี้ผมก็นั่งพิจารณาแล้วก็ ทำให้เขาพอทำได้เสร็จปุ๊บ คุณน้องมาถึงไหนแล้วบอก หนูลากไปอู่บ้านโพแล้ว
เอา
นี่ทีนี้เขาก็
ต้องยกไม่แรงไหมใส่สายพานนะ
เอามาทำอยู่บ้าน ไม่ต้องเขาพื้นเขาไม่อยู่แล้ว
เหลือน็อตตรงนี้อีกตัวปะ
อ๋อ
พื้นเขาเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้ว เราจะใส่สายพาน โอเคเรียบร้อย นำไปรับเมียเลยนะโอเค แล้วพี่จะไปลองรถกับ